มาชมปลากัดป่าลูกช้อนภูเรือครับ ฟอร์มได้ 5 วัน ลูกช้อนแท้ๆครับ จากอำเภอภูเรือ ฟอร์มแบบนี้ทุกตัวเลย โตมาน่าจะหางโผล่ น่าจะแหลมได้กว่านี้อีก แม่นบ่ บ่รู้ ต้องลองเลี้ยงไปเรื่อยก่อน อีกตัวครับ อยู่นี่มีเป็น 10 ตัวพอง บ่เห็นเจ้าของบ่ อ้าว ไม่ผิดหวังครับที่ไปตามหามาได้ ชุดนี้ มาครับ แสงสะท้อนอยู่ สวยงามครับ